Philippe Lobo! How yes. have you been prepared for this fight? Yeah, I am preparing very hard, training a long time for this for this fight and uh, training a lot of my boxing skills, training a lot of um, uh, power and uh, I'm feeling very well, feeling very good, ready for fight Saturday. ก็ซ้อมหนักมากค่ะไฟนี้ก็คือเน้นไปที่พละกกำลังเน้นไปที่หมัดค่ะก็เดี๋ยวยังไงวันเสาร์นี้พร้อมแน่นอนค่ะเพราะว่าไฟนี้พร้อมแบบซ้อมมานานมากๆเลยค่ะคิดว่าแฮกเกตี้มีอะไรน่ากลัวบ้าง i s the r e a n y thing about h a e i that y o u r y y u Uh, eh? I think he underestimated me by saying in the ring that. I was nobody. I, uh, t I remember when he said that to me when he fight Fabricio, and then we up there in the ring. He said that to me, and I think he underestimated me. I'm gonna show on Saturday. จริงๆก็ไม่ไดไ้ไม่ได้คิดว่ากังวลอะไรค่ะแต่ว่าอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือเขารู้สึกว่าแฮเกอตี้เนี่ยอออาจจะประมาทเขาไปนิดนึงอย่างที่ตอนที่แข่งกับฟอริซิโอเสร็จแล้วมาบอกเขาว่าเขาแบบเป็นเป็นคนแบบ ไม่ได้มีชื่อเสียงไม่ได้มีตัวตนอะไรเงี้ยก็อยากวันเสาร์ในอยา,ากจะพิสูจน์ให้เห็นถ่าวว่าไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูดนะก่อนหน้าที่จะสัมภาษณ์ฟิลิปเป้นะฮะทางพวกเราเนี่ยได้คุยกับทางด้านของฮกกตี้แล้วฮกเกตี้เขาบอกว่าไฟนี้จะจบลงด้วยการน็อกเอาท์รู้สึกไงบ้างไรบ้าง An hour before you, and you have to ก็จบเกมได้กันนอ o เอา u แน่นอนค่ะแต่จะเป็นตัวโลโบค่ะที่จะไปนอ o เอา u t ฮกตี้มั่นใจขนาดนั้นเหรอทำไมถึงมั่นใจไว so you seem super confident about it what makes you very confident about Uh, I'm training very hard, you know, for so long training very hard and uh, I build my confidence since uh, my last fight since like all the time I meet, meet, meet him I can see his face, he, his face is not ready, he had too much confident and uh, I'm gonna show him that who are nobody. <laughs> ไฟนี้ซ้อมมานานแล้วก็ซ้อมมาหนักมากๆตัวเขาเองก็มั่นใจค่ะแต่ว่าเราก็คิดว่าพอมองแฮกเกตร้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าแฮกเกตร้มีความมั่นใจมากเกินไปแล้วก็คงจะประมาทเขายังไงเนี่ยเดี๋ยวเอร์นี้เดี๋ยวรู้กันแน่นอนค่ะจะโชว์ให้เห็นว่าใครกันแน่ที่เป็นแบบเป็นโนบอดี้คราวนี้บอกว่าแฮกเกอร์เต้เขามองข้ามช็อตไปแล้วเมื่อกี้นี้แล้วคราวนี้เรามีช็อตต่อไปไหมถ้าเรามั่นใจ So um, when we interview Hackett, it seems like he um, a bit overlooked this fight, and he just like to talk about the goal, the next goal. So do you have the next goal in your mind, first? Uh, yeah, I uh, after win the belt, I will I will planning about that. I would think about that. Uh, I want to fight. I can fight anybody in the division. You know, I'm looked up there, the top five, and uh, I'm ready for anyone. Mm. ก็เดี๋ยวยังไงโฟกัสที่ไปนี้ก่อนค่ะก็ไม่ได้เจาะจงว่าอยากจะเจอใครต่อไปก็คือจากอันดับ1นถึงหเนี่ยเจอใครก็ได้ค่ะถ้าหลังจากหลังจากได้เข็มขัดน,นี้มาแล้วดีดีในสยตาของฟิลิเปินี่อยากจะต่อ,อยกับมวยไทยคนไหนมากสุด personally um, which Thai fighter would you like the best Thai fighter yes uh, Thai fighter Uh, no mm. I, I, I I had h ก็อยากเจอน้องโอ๋ฮามาค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เหมือนเคยเจอมาแล้วล่งท่านล่งท่านก็เคยเจอมาแล้วคำนานนานมากแล้วค่ะก็เลยอยากจะเจออีกสักครั้งห่งครับ อันนี้อยากจะให้ฝากอะไรถึงแฟนมวยที่จะดรอดูในไฟนี้เท่าไหรครับ s o m e message to the fans who are looking forward to this fight I hope everybody watch the fight on Saturday night will be a show time and i m g o n n a give my best there i m going give you everything that I have to to win come back with no t o l k out ก็อยากจะให้แฟนๆติดตามชมค่ะวันเสาร,ร์ค่ะต้องมีน็อกเอาท์แน่นอนค่ะยังไงติดตามค่ะ